แม่นบ่ล่ะรถบ้านนี่ แม่นรถบ้านบ่สวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family ครับพี่น้อง โอ้
โอ้
มันแม่นรถบ้านบ่
จังหวะ
บักแตงพี่น้องบักแตงเอาแตงมากินกับลาบเนาะ
แม่
เอาบักแตงมากินกับลาบจะน้อยเนี่ยแซ่บบ่
แต่งผู้สาวขายนะฮะนะคะ
บักแตงบักแตงลาวบักแตงเพิ่นว่าเอาไป ตำแซ่บแซ่บมันหวานมันหอมเป็นบักแตงขาวพี่น้องคนที่เรียกแตงขาว
ค่ะ อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ก่อนนะ
สวัสดี เอฟ ซี อย่างเป็นทางการนะครับวันนี้รถบ้านเราจะเป็นรถ รถอย่างเท่านี้
รถขนผัก
รถตัง รถตังรถขนพักครับมีบักแตง บักม่วงจากกัมพูชา
อืม
บักทัว
ถั่ว
บักทัวเอามาเอาไปกินกับลาบเว้ย
สดๆเลยนะ
เอาทัวไปกินกับลาบเว้ยอันนี้เก็บมาใหม่ๆเลย เขาเพิ่งเก็บขึ้นมาเราก็ซื้อมาเลยเนี่ยหกสิบพันกีบ
แถมเส้นผมมาพร้อมหนึ่งเส้น
อืมโอ้นี่นี่โดนของบ่วะ โดน
สิว่าได้กลับไปอีกสะพอ
อ่านี่เดี๋ยวจะไปกินกับลาบเด้อ อันนี้จะไปฝากคนบ้านเมืองร้องซานใกล้ถึงร้องซานแล้วพี่น้อง เรามาครึ่งทางแล้วเหลืออีกประมาณร้อยกว่ากิโลจะถึงเมืองร้องซานเราจะทะลุไปเส้นเขาเรียกว่าถนนอะไรนะเอ่อ ผ่านเมืองบริคำไซ
เมืองปากเซ อ่า
ปากซันเมืองปากซัน
เออปากซานปากซาน
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูทีมงานเรา
ปะ
กำลังสั่งกับข้าวกับปลากันกินกันอยู่นะ รถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นครับ สร้างฝันอุ่นดาว ตามมาเบิ่งเนี่ย สบายดีโอ้น้ำป่าไทยหลายเลยไป
ร้านลาบร้านลาบป้าทุกกองข่าวได้ไหม
แม่ค่า ฝากร่างบักแตงให้ในเด้อ ซื้อบักแตงมาแต่ <laughs> เมืองเฟืองเขาว่ากินกับลาบแซ่บเพิ่นวะ
โดยโดยโดยหลาย
จ้ะ
โอ้เสร็จแล้วเหรอ
โอ้ลาบโอ้ลาบลาบ้
โอ ตาแซ่บแท้
โอ้ เอาไปทางไหนล่ะ
เอาแต่งไว้ให้
บักแตงกับเคยเคยกินมาบักแตงจังสิ
เคย
เคย
บักแตงขาวเด้
แม่นแต่งให้
บักแตงให้อ๋อไปเบิ่งเนี่ย นี่
อันนี้เอาโทรศัพท์ได้แล้วเนาะ
อันนี้อันนี้อยู่เมืองไหนครับนี่
อ่าตัวนี้จะเป็นเมืองไซธานีเด้อ
เมืองชัยธานี
แมน
โอ้ อยู่จังหวัดไหนครับนี่
อ่าเขาก็เจ้าเอิ้นมันจะขึ้นกับนครหลวงนะตัวนี้นะ
อ๋อนครหลวง
โดยแมน
โดยโดย
อ่าแต่แซ่บค่ะเธอ
โอ้ร้าน
อาหารลาวล้วนๆเด้อ
ดูน้ำซุป
อาหารลาวแท้ๆพี่น้องนี่แกงครับพี่น้องมีลาบก็ต้องมีแกง
ดูหม้อน้ำซุปค่ะคุณอ่ะ
หม้อบางอย่างสามสี่หม้อพุ่นนะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นเครื่องต้ม
ขายดีร้านนี้เนาะ ต้ม
ตัวนี้จะเป็นอ่าหม้อซุปเปอร์เจ้า
โอ
โดยโดยเคย้ไปเคยไปล่องซานบ่ครับ
ลองซานเขาจะยืนอยู่แต่เขาจึงบ่ได้ไปเที่ยวเถื่อ
บ่เคยไปเถอะบ่
ยัง
ไกลบ่
เอ่อล่องซานก็บ่ไกลปานใดดอกออกละห้าสิบสองแม่นบ่
บ่บ่ไปทางไหนไปทางนี้บ่
มันไปได้ทั้งสองทางเจ้า
เขาบอกกันไปทางพี่ถนนดีเพิ่นว่า
อือฮึ
ไปทางปากซันเนาะ
โดย
อ่า ดูลาบ
ถ้าปากซันก็เราเคยไปกันตัวอยู่อย่างนี้เดี๋ยวอ่า
ก็นั้นเราจะเราจะไปเส้นที่เราเคยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเส้นอื่นเดี๋ยวพี่จะจำทางไม่ได้
ใช่
เนี่ยเบิ่งมาแต่งขาวไปเนาะ อันนี้ก็แกงป่ะครับ
โดยแม่นแม่น
แกงขมเนาะ
แกง
โอ้
ลาวเพิ่นจะเอิ้นแกงเพี้ยตัว
สองอะ
แกงเพี้ยโอ้แซ่บๆตัวนี้
นี้ แม่
ต้มใส่น้ำเพี้ยพี่น้องเลย ถ้วยเท่าไหร่ครับนี่ใหญ่ๆจริง
ตัวนี้นี่เขาจะขายสี่สิบพันเจ้าเงินลาว
ถ้วยนี่นะสี่สิบพันนะ
อือฮะ สี่สิบพันเงินลาว
โอ้ สี่หมื่นกีบ
สี่หมื่นกีบ
ไม่ถึงไม่ถึงร้อยบาทเลยต้นนี้นะ โอ้เธอตามมาดู
ไป
โอ้ถ้วยใหญ่อะ แม่นบ่ล่ะร้านนี้ร้านนี้กับข้าวไม่แพงนะพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะ
นะ ถ้วยถ้วยนี่ ถ้วยละสี่สิบพันวะ ถ้วยละหกสิบบาท นู่ สวัสดีนะครับเสียวัดครับสวัสดีช่างขวัญนะครับช่างขวัญออนทัวร์นะครับ บอกให้ช่างขวัญมาดูลาบช่างขวัญบอกไม่มีแรงวันนี้ช่างขวัญไม่ถ่ายคลิป
ผมมีแรงตอนกลางคืนนะ
อ๋อยิ่งดึก
ผม ผมมันคนกลางคืน
อ๋อคนพระค่ำ
เขาบอกเขาเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว
ใช่
ช่องนาฮี
ไม่ใช่สุบัน
อ่าสุบันนาฮี
สุบันนาฮี
ของออกหากินตอนกลางคืน
สวัสดีเสือสวัสดีเสือทับ
เขา เสือ
เสือทับแห่งเมืองเฟือง
เสือท็อปปิ้งแบก
อ๋อเสือทับปิ้งแบะ บักปิ้งแบะคนมา
ปิ้งเบ้
อยากกินปิ้งเป็ดปิ้งแบะ เสืออันนี้อันนี้หกสิบบาทว่ะ
อร่อย โอ
ครับ
้
ยกโชว์หน่อยเหรอ สี่พันสี่หมื่นกีบประมาณหกสิบบาทหกสิบสามบาทหกสิบสี่บาทนะ ดูลาบนี่ดูลาบลาบนี่ลาบลาบลาบพี่น้อง โอ้ลาบดิบเด้อเด้อลาบนี่เขาใส่ถั่วงอกนะเห็นไหม เขาใส่ถั่วงอก นั่นลาบขมลาบขมเออนั่นต้มขม อันนี้อันนี้เออต้มแกงเพี้ยโอ้ได้เยอะไหม เฮ้ยเสียทับดูดิ คือได้หลายใช่ปะ เนี่ยหกสิบบาทพี่น้องร้านนี้ได้เยอะจริงดูกระดูกซุปโอ้
อันนี้ลาบอันนี้ลาบ
ได้เยอะเลย
อันนี้ลาบแบ่งไปไหม แบ่งลาบเนาะ
เออแบ่งๆเดี๋ยวสวัสดีพระเจ้าออนทัวร์อย่างเป็นทางการครับ
ลาบอันนี้ลาบดิบ ดีเจพระเจ้า
วันนี้ดีเจภูมิมาด้วยไหม ไม่มานะดีเจ อ๋อดีเจแฮงดี เจจูภูมิแฮง อ๋อ แล้วดีเจอีกคนนั้นดีเจอะไรนะ
ดีเจไอ
อ่ะไม่ใช่
เอาดีเจไอมันกล้องแล้ว นี่ ลาบลาบแกงแกงพี่น้อง
นี่ลาบดิบลาบดิบจ้า
เนี่ยเธอมาดูเนี่ยดูคนแกงเพี้ยให้พี่ดูหน่อย ว้าวทุกพี่น้องหกสิบบาทว่ะ
บ่ธรรมดาเด้
ดีแล้วที่บัตรซื้อไปทำเอง
อืม
กว่าจะล้างถ้วยกว่าจะเตรียมของเนี่ย
โอ้ย เนาะ
นี่ตักเลยแกงลองชิมดูแซ่บบ่
มี อ่ะ ซิมเลยเด้อซิมเลยเด้อ
ฮะ
สี
สี่สี่สิบพันกิน
สี่สิบพัน
อันนี้ให้ก่อนเลย
สี่หมื่นกิบกับหกสิบหกสิบสี่บาทอะ
เอาน้ำด้วยก็ได้นะ
ได้เยอะละ
อ่าบำรุงนะครับบำรุงบำรุงบำรุงหน่อย
ลองชิมลาบแล้วนะครับ
เอาชิมเลยครับโหนี่เขาเสิร์ฟพริกอย่างนี้ เดี๋ยวให้ใช้ชิมแตงนะครับ แตงจากเมืองเฟือง แตงน้องน้อย
แตง
อ่า
น้องน้อย
ก่อนนะ มีชื่อด้วย
แตงน้องน้อย แตงแซ่บๆซดน้ำแข็งเบิ่งดูเป็นยังไง
อืม
ฮะ
อืม
ร้อนนิดนึง
อ๋อ
<laughs> เลยมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่พี่น้องมาอีกแล้วโอ้
อันนี้ อันนี้ลาบซุป
โหรับสุกเลยไปทางเสียวัดกันไป
อ่า นี่
เพราะว่าเสียวัดสวดมนต์ทั้งคืนแล้วเมื่อคืนเนี่ย
อ่า
อ่ะ
วางเลยวางเลย
เอาเอาวางไว้กลางนี่เลยก็ได้เนาะ
อันนี้รีบฉันรีบฉันเพน
วางกลางเลย
เออ
เอออู้
อู้
โอ้ย
จะแซ่บแท้
เดี๋ยวเช็คบิลจะหมดกี่บาทพี่น้องรอดูนะมีแกงสองมีลาบสองนะครับ
มีส่วนตัวอยู่
มีมีแกงสองแกงเพี้ยสองลาบดิบหนึ่งลาบสุกหนึ่ง
ขอน้ำก้อนได้ไหมครับ
ข้าวเหนียวห้า นะ นี่ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆพี่น้อง มาถูกร้านป่ะ
ตุกใหญ่ขนาดเลยนี่
โอ้ยมาถูกร้านเลยพี่น้องดู
โอ้กิ๊บใหญ่เลยเนี่ย
โอ้
อืม
โอ้โห
บ้านเราบ้านเราบางที่เห็นไหมที่เรากระติบข้าวอ่ะ
นี่อะไรก่อนนี่อะไรก่อน
ครับ
ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่อย่างเงี้ยไม่รู้
โอ้โหติ๊บข้าวล้นเลยเนี่ยอ่ะชนชนชน
เนื้อไหน เดี๋ยว
เออ
ลุงเด่น
ชนชนชน
รักพี่มาก
อ๋อ
ให้ผัก
อันนี้เดี๋ยวผมตักเนื้อให้ว่ะนะเนื้อใส่นี่นะ
อ๋อ
นี่มีเนื้อ
เออ
โอ้น้ำเย็นๆมาแล้วจ้า
ขอน้ำก้อนสักสองสองจอกนะครับ
โดยเนี่ย ให้
ทำไงถึงเนาะ
แซ่บๆเลยเด้อแซ่บๆเลยเด้อโอ้นี่อันนี้แกงเนื้อเขาใส่ผักกาดให้เลยว่ะเออเนาะไม่เคยเห็นเนาะอย่างนี้เนาะ
นี่มีน้ำ อ่า นี่มีนี่ กินผักหน่อยครับมาที่นี่ไม่ไม่ค่อยได้กินผัก
อ่า ครับ
เนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่
อ่ะเปิดก็คิดไม่เปิดก็ไม่คิดไงไม่เป็นไรนะ
อืม อืม
แต่ถ้าแบบเปิดเขาไปคิดตังค์
อ่ะอันนี้เสิร์ฟพร้อมกับ
เจ้าเพียเด้
อ๋อ
เจ้าโอ้ยเจ้าเนาะ
โอ้ ร้านนี้คือคักใช่ปะเป็นแต่มาแวะเด้อพี่น้องอยู่มองใดเนาะ
แซ่บแซ่บ
ซื้อร้านอย่างก็แม่
อ่าซื้อห้างสั่งฝันเด้อ
สร้างฝัน
แม่สั่งฝันอุ่นดาวเจ้า
สร้างฝันอุ่นดาว
ไอมาทางงอนแล้วมาแวโลด
จ้า
บ้านอยู่ริมทางเลย
อยู่ริมทางเลยเนาะ
เมืองไซธานีล่ะ
เมืองไซธานี
อ่ามา
อ่ะเธอผู้จัดการเขาจะไม่หิวนะครับเพราะว่าเขาไม่เอาข้าวด้วย
ยังไม่หิวค่ะ
นี่
นี่เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู นี่เธอมาดูน้ำแจ่วเขาก่อน เป็นเป็นขี้เพี้ยแล้วใส่พริกสด เป็นเพี้ยวัวแต่ว่าใส่พริกสด อันนี้
อ๋อตัวนั้นเลย
ลาบ
กินกับอะไรไม่รู้นะเราขอชิมดูก่อน
ลาบดิบเนาะ กินลาบดิบก่อน
แล้วก็มีผักชี
นี่หนังจะทำให้งงอย่าง
นี่ลาบดิบลาบดิบนี่ลาบดิบ
ว่า
ถือใจค่ะ
นี่ ชิมครับชิมพอ
กินแล้วครับเดี๋ยวเนี่ยเหมาะ
<laughs> เหมาะ
บอกเหมือนได้เลยเหรอ
เฮ้ยอร่อยว่ะ อืม
เอามีโออิชิไง
ใช้ได้เลย
ฮะ
เอามีโออิชิไง
นี่ ชิมดูหน่อย
ตอนนี้มันเย็นไงผมกะโอ้นี่แก้วอ่ะ
เหมาะเหมาะเหมาะร้านนี้เหมาะเลยพี่น้องเลย
ยามยามซื้อมาเนี่ย
เอามีโออิชิมาไง
กินเขานัก
เล่นดูแก้วมันเขาเนี่ย
ว้าวแตงมาแล้วแตงขาวๆมาแล้ว
อืม โอ้ เอาสองจานบอกแล้วว่า <laughs> กินเบิดบอลเนี่ยลืมบอกเอา ลองชิมดูแตงน้องน้อย
เอาวางกลางแล้วก็วาง
แตงน้องน้อย
แต่น้องน้อยอ่ะ
แตงน้องน้อยพี่น้อง
ตั้งชื่อแล้ว
คนขายชื่อน้อย โอ้ยถั่วกรอบมาก
เมื่อกี้ชิมลาบดิบละอันนี้ลาบสุก
ลาบดิบมอเลย
เออเหมาะ
ผมอยู่
ผมดิ จิ้มเพีย
ต่ำเลยน้องไฟนี่นะ
เนาะหม้อ
ต่ำมันจะมากรอบไหมอ่ะต่ำอ่ะ
อืม
ต่ำทั่ว
ดูดูแตงเธอดู
เดี๋ยวไปพุ่นล่องซัน
ดูดูแตงนี่แตงแตงเข่าเขาบอก หวาน วัดกินมาวัด หวานมาก
เนื้อน่ากินนะ
หอมด้วย
อืม
อืมหอมหวาน
โดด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 
อืมอร่อยนะร้านเนี้ย มาถูกร้านอยู่เว้ย
อร่อยหรือพากันหิวค่ะ
ไม่หิวเท่าไหร่นะ
น้องจำน้ำพริกกะปิแล้วเรา
อุ้ย ต้มเอ็นเอ็นเปื่อย
เนื้อมันเปื่อยดีนะ
อืม
อันนี้สุกไปเลย
ร้านอาหารถูกใจเดี๋ยวลุงเด่นจะเป็นเจ้ามือเองมื้อนี้
อ่า
อาหารถูกใจ
ฉลองฉลองไว้ก่อนเย็นนี้ใช่ไหมสองทุ่ม
จะรอไว้ก่อน
ลองก่อน
อืม
<laughs> ฉลองก่อนเลยเดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
อืม
อ่าเดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
แกงเพี้ยวใส่ผักกาดเหมือนแกงผักกาดไปเลยอร่อยแล้วเป็นผักกาดคิน
อืม
ร้านนี้ไม่ไม่เคยกินแบบนี้เอออร่อยดี กินพอกินพอหลับซุกหน่อยเหรอ
ตอนลาบทุกคน
เหมาะ
หลับซุกเหรอ
ลาบทุก
จานใหญ่มากอ่ะ
ก็กินได้
แกงเหมาะนะ
อาหารที่ลาวไม่ต้องแบบจานใหญ่ๆ
นุ่มเลยอืมงำเลย
ตักเลย
อืม
เหมาะเลยเหมาะเลย
น้ำได้
พักไม่กว่าก็ได้กับ
ถือว่า
ลาบแซ่บแท้
พักเลย
เราเรียกเรียกถูกร้านเลย เรียกถูกร้านเลยนะ
เนาะ
เราผ่านมาตั้งเยอะเลยนะเราไม่จอดนะ
อืม วันนี้ดวงดีป่ะ
ดวงดี
อืม
หลังสองทุ่มเดี๋ยวก็รู้เนาะ ดีดีกว่านี้อีกอ่า ดีกว่านี้อีก
เอาวันจันทร์แล้วเหรอวันเนี้ย
จานแล้ว
อืม
เออ มันมาเฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ
อืม ลาบซุปก็อร่อยลาบดิบก็อร่อย
แตงกวาบ้านเราเนี่ยแต่มันใหญ่ๆเนาะ
ดูผักผักแก้มดิ เนี่ยผักแก้มมันจัดมายังสวยเลย
เนื้อนักกว่า
ผักแก้มจัดมายังสวยงามเลย
อืม
ได้เอา
ฮะ
บักบักเกลือบักเกลือม่วง
วันนี้ก็มี วันนี้เราครับ
อืม
อืม
ถ้าเป็นไง
ผักแก้มนะ
ผักอะไรเนี่ยบ้านเรา
ม่วงมันใบมัน
ผักนี่ผักเม็ก ผักเม็ก โอ้อาหารอร่อยครับร้านนี้ แกงผักกาดก็อร่อย
อร่อยอร่อย
มันก็ต่ำแต่งกันลำ
เย็นนี้ไปตำแตง
เที่ยขึ้นคอ ตักนี่ใส่แล้วงีบแบบ แบบผมแบบ
ขี้เพี้ยกะ
แบบขึ้นคอเลย
สดเพี้ยแบบสดๆเลย
ใส่หน้าไปหน่อย
นี่เขา
นี่ไงอีกถ้วยหนึงเอาเอาไปให้ครับแกต่อนะคะ
ไว้ครับ ตัวมันจะเคยกิน
บำรุงหน่อยบำรุงหน่อยเออ
บำรุงด้วยขี้เพี้ย
ไปเกินไปเกิน
พอดีแต่ขึ้นภาพพอนั่งรถไฟไง
เยอะ
อืม อร่อยจริงเว้ย ก็ได้ ข้าวเขาก็ได้เยอะมาก บ้านเรากระติบคนละไซส์นี่นะ
บ้านเราไม่ได้ยัดขนาดนี้
บ้านเรานี่ได้สามอันวะเนี่ย
อืม
เนี่ย
นี่ตัวไหนกันเนี่ยติดตัวไหน
ติ๊บละ สิบบาทได้มั้ง
น่าจะสิบบาท
โอ้ย รถนั่นน่ะรถจะเป็นเนี่ย
เดี๋ยวเอาห่อใส่
เดี๋ยวพอพอเข้าไปกินมาเสี่ยงหรอก
ห่อใส่ถุงเอาไปกินเอาไปนึ่งบ้านน้องอูต่อ
เออกินมาเสี่ยงหรอก
ลาบมันก็ได้นักตัวแล้วก็รสชาติจะได้เลย
เล่นลำดิบโอเคเลย
เคยกินกันนี่ครับ
ยังครับ
ลาบลาบสุดแบบนี้
กำลังกินนะหลับเรา ของใส่ข้าวคั่วนะ
ตัวแมวตัวนี้หน้าตาตลกตลก
โอ้โห นะ <laughs> ใส่หน้ากากใส่ถุงมือ แมวดำเนี่ยใส่แมสขาว แล้วก็ใส่ถุงมือ ก็คิดถึงแมวแล้วเนี่ยบอกให้เอาแมวมาด้วยก็ไม่เอามา คิดถึงแมวที่บ้านแล้ว บักลาด บักลาชิง
คิดถึงลูกแม่ ลูกกับน้องแง่คุณมือ
ต่อคุณก็จะเอาแฟนแล้วเหรอ งอแงอะไร
คิดถึงแม่เมื่อไหร่จะกลับ
เมื่อไหร่จะกลับนะ <laughs> เมื่อไหร่จะกลับเมื่อไหร่แม่จะกลับ
อ่ะกินข้าวกันนะ
ลูกจะลูกจะขึ้นมหนึ่งแล้วเด้ นี่แม่มาตั้งแต่ลูกอยู่ปหก ตอนนี้ลูกจะขึ้นมหนึ่งแล้วเด้ นี่แม่ประกาศเธอบอก แป๊บๆกินข้าวกัน
เดี๋ยวให้บึงเส้นทางค่ะไปบ้านน้องซานเนาะ
อืม
วันนั้นเราดูแต่ตอนกลางคืนวันนี้ให้ดูตอนกลางวันด้วย
ใช่มันจะมีถนนหนึ่งเส้นหนึ่งอ่ะจาก พอเลี้ยวเข้าร่องซานปุ๊บถนนจะไม่ดี
ก็ระวังหิวอ่ะเพราะว่าทางนี้ก็จะเป็นแบบ
อ้าว
ไป
ค่ะ
ข้าวกันก่อนนะ
จ้า ไปค่าไล่เงินเด้อเรามาดูพี่น้อง วันนี้ลาบ สองแกงสองข้าวเหนียวห้าน้ำจะขวดน้ำ น้ำสามขวด
อันนี้มันเปิดเมื่อกี้
สองสามสี่
อ่าฝากไปทางกันเลย
อืม
อ๋อน้ำสามขวด
สามขวดเปิดบักเก็ตอ่าบักเก็ต
น้ำน้ำคิดเปิดขวดนะเปิดเปิดสามขวดเนาะ
อ่า
น้ำสามขวด
ส่งส่ง
แล้วก็แกงใหญ่อร่อยจริงครับพี่น้องเนี่ยดูเนี่ยแซ่บแซ่บพี่น้องดู
หมดหมดทุกอย่าง
เนี่ยไม่ได้หิวกันนะแต่รสชาติดี สดเลย
หน่อย
เท่าไหร่จ้า โดย
ของกลาง
ลุงเดี๋ยวจะเลี้ยงไงวันนี้
ฮะ
จะเลี้ยงเอง
จะเลี้ยงเหรอ
เอากับข้าวถูกปากผมจะเลี้ยง
อ่า
ทำไม่ถูกปาก
สั่งเพิ่มได้ไหม
ถ้ากับข้าวไม่อร่อยนี่ผมจะหารหมดอ่ะ
สั่งสั่งเพิ่มพอหน่อย
สั่งเพิ่มได้ครับ
พอ
อ๋อ
ถ้าไม่ถูกปากนี่ผมจะช่วยช่วยจ่าย
นะ ไม่ต้องเนื้อเราเยอะแยะจะไปห่อไปเนื้อเรายังเสือร้องไห้ยังมีอยู่ไส้ก็มี หมูก็มี
บึกกินฝีมือลุงเด่นมา
อ่า
เออ
จิ้มฝีมือโรงเรียนพอมันเป็นจะได้
แต่แม่อูเนาะทำกับข้าวล้ำๆน่ะ
อืม แตงหวานมากบอกเลยแตงแซ่บอะพี่น้องแตงที่เราซื้อมาเนี่ยเนี่ย ถุงมันเริ่มเทิมเจ็ดสิบห้าบาทนะเจ็ดสิบหกบาท
มันเผาลำก็มันเผา
มันก็หวาน
มันกะหวานนะ
มันหวานดี
เออขาบ่ปากหอยิงยิง
อ๋อครับ
อืม
ไม่สนใจอย่างไรนี่นะ
เออเบอร์
แล้ว
ช่วงช่วงนี้เบอร์เบอร์มึนๆครับ
เบอร์มึนๆเยอะ
เออ
ตั้งแต่โดนแย่งไป
รถก็ไม่ได้ครับรับสุดตัง
โดนแย่งยังบ่ โดนแย่ง
เขาว่าเอาก้าว่ามาเป็นหนึ่งโล โดนนี่แซงตอนคืน
อ๋อน้อยใจน้อยใจ
เออโดนแซง
ก่อนหันย่างออกไปจ้านึกว่าเป็นแมวอย่างนึกว่าเป็นแมวเห็น
เขาก็แล้วจะเอ๊ะอันนี้พูดเลย
นี่ที่จะขึ้นไม่ได้ไปตัวเนี่ยนะ
อ่าพี่ล่าไปแก่
นี่มันจะเสือธรรมดานะเสือจากัว
อืม
ทีแรกทีแรกก้าว่า
นะ
เรียกเรียกก้าว่าพอไอ้พอไอ้ไอ้เนี่ยวะ
แสนกับเก้าสิบพันรุด
อ่า
ไอ้มีประสบการณ์ไอ้เนี่ย
แสนกับเก้าสิบพัน โอ้ไม่ถึงสองแสนครับไม่ถึงสามร้อยบาทนะ
นี่นะ
นะ
ก็ผมนี่นะ
โอ้ย
กี่กี่แสน
มิวสิกจุกหนึ่งว่ะ
ฮะ
ที่แม่นบ่
โอ้ยชิมาแม่นละ
โอ้ยสิบะแมนบะแมนบะแมน
ไม่ไม่ไม่ประมาณประมาณ
เมื่อเช้าไปกินเฝอหมดสามแสนกว่า
เออ
อันนี้
แสบกับบะแสบ
อันนี้กี่แสน
แสนเก้า
เก้า
เมื่อวานช่างขวัญให้ติ๊บเขาเมื่อวานเมื่อวานช่างขวัญให้ติ๊บ
ไม่ค่าห้องผมยังแพงกว่านี้อีก
อะไรอะไร
จริง
ถูกกว่า
คันมาเขตทางงอนแล้วบ่ได้มากินเฟอฮ้านนี้ร้านฮ้านนี้มันมาบ่ฮอด
สองแสน
เออ
เด้อ
เอาเอาเฟิร์มา
แม่แม่ค้า แม่ค้ารับแลกแลกตังค์
อืม
เอาเฟิร์มา
เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหมดไม่ถึงสามร้อยบาทแล้วเอาดูให้ดูก่อนแกงสองลาบผักข้าวอีกห้ากระติบนะ
เรากินกี่คนเนี่ย หกคน
ห้าหกคน ถือว่าโอเคเลยร้านเนี่ยถูกสุดที่เคยไปกินมาแล้ว โทษสี่สิบพันเองไง
เขาบอกว่าต้องมากินเฟิร์มเด้อมาไม่ได้กินเฟิร์มได้
สองถ้วยยังไม่ถึงแสนอ่ะ
มากินเฝอมาบ่ฮอดร้านมัน
ใจเด้อ
นึกว่าถ้วยละแสนสองเมื่อกี้เนี่ย
บ่ ต้องกินเฝอด้วย
นึกว่าหมดนึกว่าคิดถ้วยแสนสองนะเขาคิดถ้วยสี่หมื่นเนี่ย ขาดแท้ร้านนี้
อันนี้น้ำเด้อ
เออไป แสบแท้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะมาซิมด้วยพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายหน้าร้านให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง แซ่บถูกใจกับข้าวเต็มเนี่ยสามร้อยกว่าบาทอะ ไม่เอาน้ำไปด้วยเหรอ แก้ว
น้ำในรถมีไหม
เขาไม่ได้คิดไงไม่ได้แจก
ไม่แก้วนั่นแหละแก้วช่างขวัญยาว
อ๋อเดี๋ยวผมกำลังจะ
ใจเด้อ
ๆโดยแซ่บเนาะร้านนี้เนาะ
ซื้ออยู่
ได้ไปได้มามาหาเลย
จะซื้อเฉพาะ
จะ
มาแวลูก
แก้วเปล่า
จ้าจ้าจ้ามันอยู่ใกล้ๆอย่างเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าร้านกันเด้อ
นี่เด้
เออใกล้เก้าหนึ่งเก้าเก้าล่ะ
นี่ไหน
ฮะ
ขอซื้อแบบนี้เป็นไหมมีไหม
เก้าเก้าเด้
อ๋อ
ยอดใส่น้ำแข็งไหมเอาน้ำแข็งไหม
จอกอ่ะ เออน้ำแข็งอ่าจะเจาะ
เอา
แบบบอกมันมีเป็นมันมีแบบเป็นแถว
เป็นคนยาวแล้วบ่มี ถ้าน้องฝันบ่มีเขามีแต่เอามาหน่อยเดียว
อ๋อจอก
เขาซื้อมาขายน้ำเขา
แม่ของเจ้ายังแพ็คหนึ่งบ่ จอกบ่ยังวะ
เอาแค่สิบจอกได้ปะ
พอบอก
ไปจ้างให้เราเบิ่งดูลูก
อืม
ยายยายบอกยาย
เอาไปเห็นยัง
เอาไปใส่น้ำไง
เขาบอกว่ามันใส่เยอะเขาจะไปใส่เบียร์
มันยาวดีมันมัน
โอ้
โอ้น่ารักบ่
ครับ <laughs> ครับ
มันกินได้นะ
นี่ ร้านนี้พี่น้องดูป้ายดีๆนะครับพี่น้องหรือว่ามาก็โทรถามเบอร์นี้ได้ร้านสร้างฝันอุ่นดาวครับพี่น้อง ข้างข้างหน้าเขาก็มี นี่เขาขายน้ำขายขายชาขายกาแฟเนี่ย ใกล้ๆร้านอ๋อใกล้ๆร้านหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านี่ครับพี่น้องเป็นผับเนี่ยใกล้ๆผับหนึ่งเก้าหนึ่งนี่ แซ่บแท้
มีส้มตำด้วยเธอ
อ่า
ไม่ใช่มีแต่ลาบกับ
แซ่บแท้ แซ่บอร่อยแล้วก็ไม่แพงด้วยราคาแบบ ราคาดีแท้ ราคาดี
ขอบใจบุญเด้อล่ะเด้อ
จ้า
การ
อืม แซ่บหลายเป็นไงเสียท็อปแซ่บบ่ เว้าได้จะบ่เว้าเล่าได้ก่อน แซ่บบ่ <laughs> มื้อหน้ามากินไหมเด้อ แซ่บอีหลี แซ่บแท้ โอ้นี่น้ำซุปของพี่น้องดูกระดูกดิเขาตุนแบบโอ้โหน้ำถึงว่าอร่อยครับตุนแบบกระดูกแบบเปื่อยๆแล้วแล้วก็ น้ำซุปนัวมากใช้หม้อตุนเตาถ่านครับอร่อยร้านนี้ ไปเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วครับก็ อีกเย็นตอนเย็นเนี่ยนั่นถึงแล้วครับลองซานนะรถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นนะครับจะเดินทางกันแบบยาวๆถนนเส้นนี้ดีมากครับข้างหน้านี่ก็จะเป็นถนนสายเอเชียของสายใต้ ลงไปเลี้ยวไปมันก็เป็นสายใต้ครับไปปากซันไปบริคำไซไปคำม่วนไปนู่นแหละปากเซนู่นแหละครับแต่ว่าถนนจะลงไปอีกนะ นี่ถนนในตัวเมืองเขาครับ นี่พี่น้อง เห็นปะ มันไม่หลุมแต่มันไม่ดี
เพื่อนได้ยินบ่นี่
ฮะ
บอกปิดเพลงน้อย ถ่ายคลิปได้นี่ โอ้ มันเส้นนี้เหรอที่เรามาช่วงนั้น
เส้นนี้แหละที่เรามาที่เรามากลางคืนวันนั้นแหละ แล้วเมื่อกี้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรากินข้างหน้าอยู่ข้างหน้าไง
อ๋อเหรอ
มามารอบนี้ทำให้รู้สึกโคตรไกล
เออไกลแท้ แล้วถนนเหมือนกับ มาช่วงก่อนกับตัวทำไมเหมือนถนนดีกว่านี้เนาะ
มากลางคืนไงวันนั้นเรามามืดเลยนะ
อ๋อเขาก็เลย
แล้ววันนั้นเราฟอร์จูเนอร์มามันขี่ดีกว่านี้ช่องล่างมันดีกว่ารถตู้ไง
เออ
เป็นถนนอย่างนี้ตลอดสายเลยไปจนถึงล่องสัตว์ในล่องในเมืองบ้านพลม่วงเลย
อืม
แซงได้แซงครับ ทำช่วงล่างหมดไปหมื่นแปดเนี่ยก่อนมา
กลับกลับไปสงสัยได้ทำอีกอะเนี่ย
นะก็จะเข้าเมืองอ่าเหลืออีกประมาณสัก โอ้สี่สิบห้ากิโลนะครับใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงสิบแปดนาทีครับ เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงสิบแปดนาทีพี่น้องจะถึงบ้านพลม่วงครับ อ่ เมืองล้องซานแขวงไซสมบูรณ์ประเทศสปปลาวนะครับพี่น้องก็เนี่ยแหละ ถนนเขาเขากำลังจะทำใหม่แล้วมั้งเนี่ยถนนดีไปได้ขับไปสบายๆอยู่แต่ว่ารถตู้ก็อาจจะมีแบบ ขลุกขลักนิดหน่อยเพราะว่ารถตู้มันไม่ได้สูงเหมือนรถรถ เอส ยู วี เนาะ ครับ ก็อีกเป็นบรรยากาศหนึ่งครับนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปอิ่มบุญด้วยกัน โอ้เจอถนนดีแล้วเจอถนนดีแล้วไปอิ่มบุญไปทำบุญกับลุงเด่นนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะที่ ให้ลุงเด่นเป็นสะพานบุญมาทำบุญที่นี่นะครับอ่า อือโอ้โหโอ้โหโอ้โหตึงตึงเข้าไปเลย อืม นี่โอ้ จะแยกไปอีกที่หนึ่งเลยนะครับถนนเส้นนี้ก็ออกที่เมืองลองซานแล้วก็ตรงไปที่เมืองไซสมบูรณ์คือที่เราเคยไปแคมปิ้งกันเขาเขาเรียกว่าอะไรนะเจอไอ้ภูหัวโล้นเนาะ จากภูหัวโล้นเมืองชัยสมบูรณ์เนี่ยมันก็มีอีกเส้นหนึ่งมุ่งหน้าไปที่เชียงขวางได้ครับพี่น้อง จะไปเชียงขวางหรือว่าจะไป ถ้าไปถึงเชียงขวางแล้วถ้าเลี้ยวขวานะครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปนู่นเลยซำเหนือครับติดกับด่านนาแมวประเทศเวียดนามนะถ้าออกซ้ายก็ ทะลุที่เมืองหลวงพระบางครับ จากเชียงขวางไปหลวงพระบางผมจำไม่ลืมร้อยร้อยหกสิบเจ็ดกิโลนะครับใช้การเดินทางเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะ ถนนเส้นนั้น ดิบมาก ยังยังบางอ่า เราเดินทางกันตั้งแต่แปดโมงจนถึงค่ำเลยวันนั้นนะ วันที่เราโดนรถเบียดรถสิบล้อเบียดนะนะ อ่าแล้วกลับไปถึงหลวงพระบางค่ำๆพอดีซื้อหวยสามแปดเจ็ดหวยออกสามแปดเจ็ดพอดีลุงเด่นก็เลยถูกหวยยี่สิบห้าล้านวันนั้น อ่านี่ครับถนนดีแล้วพี่น้องเดี๋ยวต้องรอติดตามภารกิจการเดินทางของเรานะครับพี่น้องนะตอนเย็นๆก็ ถ้ามีโอกาสก็จะให้ช่องน้องฝ้ายผู้จัดการส่วนตัวผมเนี่ยเก็บบรรยากาศในช่องครัวลุงเด่น Family ให้เพื่อนได้เห็นนะครับนี่ดูถนน อ่าก็สวยดีนะครับขับสบายๆตอนเย็นนี้เรามีกับข้าวกับปลาอยู่ในรถหลายอย่างอยู่เมื่อคืนนี่ วิวสวยบรรยากาศดีแต่ว่าทีมงานนะไม่ไม่อยากอยู่ครับไม่รู้เขาอยากไปไหนกัน <laughs> ทีมงานไม่อยากอยู่เมื่อคืนนี้กับข้าวดี วิวสวยอากาศก็เย็นสบายนั่งอยู่ริมแม่น้ำ เอ่อแม่น้ำลิกนะที่เมืองเฟือง เขาไม่มีเรือกลับเขาเลยรีบกลับก่อน นะ อ่ะเดี๋ยวเราติดตามภารกิจ อี พี ต่อไปของเรานะครับลุงเด่นกับทีมงานก็น่าจะขอตัวไปก่อนวันนี้กินลาบอิ่มขับรถมาก็ง่วงพอสมควรครับ อืมใครกินมะม่วงแก้วขมิ้นเนาะได้กินปลาร้ามาอีกแล้วครับ
เจียวเจียวเจียว
เออได้กินปลาร้ามาอีกแล้วผู้ใดเนาะ
วิ่งรถวิ่งรถ
เออ
แซ่บแบบ
แซ่บบ่
แซ่บนะครับ
กินก่อนเลยอ่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ วันนี้ขอเดินทางกันต่อเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น Family นะครับพี่น้องเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ คุณคุณ ถึงเวลาเปิดแล้ววะนี่ เดี๋ยวถามทีมงานกันนี้ถึงเวลาเปิดหรือยัง
จะไปหาที่แวะ
มันจะมีไหมปิ้งแบ่เนี่ยดูถนนอย่างเงี้ย อ่า เส้นทางนี้อันแน่ออนทัวร์เคยมาหาน้องอูสมัยนั้นน่ะสมัยสิบกว่าปีก่อนนะครับมาหาน้องอูลองซานเส้นนี้เลย เขานั่งรถอะไรมาสมัยยังไม่ได้ขับรถเข้ามาเดี๋ยวลองถามทีมงานสักหน่อย ทางทีมงานครับพร้อมกันหรือยังครับตอนนี้ ทีมงานครับพร้อมหรือยังครับตอนนี้
ครับผมพร้อมครับ
พร้อมก็จวดเลยจวดเลยรับโอนเงินแลกเงินใครจะแลกไหม
เออนี่ ติดมั่งเนี่ย
เดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอดกับปรึกษาทีมงานก่อนครับพี่น้องหาอะไรมากิน ชุ่มคอหน่อยใกล้ถึงแล้วมันความเร็วที่นี่ไม่ต้องห่วงครับขับได้ประมาณสัก ยี่สิบสูงสุดก็สี่สิบนะครับ เนี่ยขับยี่สิบนี่แหละ อ่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับพี่น้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ